สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการออกหน่วยอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาออกกันที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งทรงหลักก็จะเป็นทรงนักเรียนนะครับ แต่เนื่องจากนักเรียนรุ่นนี้ก็เรียนกันมา 2 เดือนแล้วจะจบกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะให้ตัดทรงนักเรียน แต่ว่าเราจะไถเป็นสไตล์เฟดสูงนะครับ เฟดสูงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการออกหน่วยข้างในกันนะครับ เราจะตัดกันบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่กันอยู่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
พบกับผมช่างจังปัตเลี่ยนซิ่งนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
พี่จังนี่ไปอยู่ร้านแล้วนะครับ พี่จัง วันนี้วันหยุดนะครับ วันพุธก็เลยมาออกหน่วยกับรุ่นน้องนะครับ
ลืมผ้าคลุมวันนี้
<laughs> พี่ไนท์พี่ไนท์ สวัสดีครับ ถึงเราจะจบไปแล้วนะครับ เรายังไม่ได้ตรงไหนเราก็มาเติมส่วนที่เราขาดนะครับ มาทบทวนอยู่ตลอดนะครับ มาทบทวนได้เรื่อยๆนะครับ
เจี๊ยบสวัสดีครับเราไม่รู้จักผมเลยเหรอไม่ถูกหวย
ฮะ ไม่รู้จัก
<laughs>
ไม่ถูกหวย โอ้ยเอามาบอกไงหนึ่งแบตเตอรี่
จองพื้นที่นะครับ อย่าอยู่ห่างกันมากพี่ไนท์ เวลาเดินบอกแล้วมันเดินไกลอยู่ใกล้ๆกันไว้ อันไหนชอบไปอยู่ไกลเพื่อนอย่างนั้นแหละ
จาน
แถวนี้ก็ว่างเยอะแยะ
กลัวแบตหมดครับวันนี้
นี่
พี่เจี๊ยบกลัวแบตหมด กลัวแบตหมด
ของผู้ใดล่ะนะ ของพี่ไพ่บอก
พี่เจี๊ยบ
ฮะ
แล้วครับ เดี๋ยวลงไปเสือของลังได้ กินข้าวกันก่อนนะครับทุกคน มียังกินพี่จางมาเนี่ย
ซุปบกมี่
ก่อนที่ลูกค้าจะมานะครับขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวเป็นลม
มีเวลากินต้องรีบกินครับ เดี๋ยวไม่ได้กิน
<laughs> นี่ไงมาแล้วมาแล้วเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับเด็กอนุบาลนะครับเด็กอนุบาล ก็จะได้ซ้อมตัดเด็กกันนะวันนี้
อันนี้ก็จะเป็นหมกปลาดุกครับ แสบเด้อนี่เด้อแสบเด้อ หมกปลาดุก นี่ตอนปลาดุกที่อยู่นี่
มันคือเป็น
เรื่องมัน
ขาวๆจริง
ว้าย
ซุปบักหมี่
คุณเจี๊ยบครับคุณเจี๊ยบคุณต้นกำลังน้ำลายจะไหลลงนะครับ
อันนี้ซุปหน่อ <laughs> หมกหน่อไม้ครับ งัดงัด
ฮะ โรเบิร์ตกินไหม
ซุปบักมี่
เชฟ เชฟจังได้เตรียมมา
ไม่มีน้ำ
หมกปลาดุก
เอาน้ำมาให้เราปะ
หมกหน่อไม้นะครับวันนี้
เอาไม่คนน้อง ไปช่วย
มา
มา
กินเลย
นี่อะไรปลาดุกเอาปลาดุก
ซุปน้ำมี่บักซุปบักมี่
ไถขึ้นไปเลย
ใส่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราไถสร้างกรอบเบอร์0แล้วก็ใช้เบอร์1สไลด์ฟันเนี่ยไถขึ้นมาถึงขอบทรงนักเรียนเลย
ขอนี่
1 สไลด์ฟันแล้วเราค่อยมาไล่ด้านล่างมันจะง่ายกว่า
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ นักเรียนไฮเฟดนะครับเราจะไม่ถ่ายนักเรียน อยู่กระจัดกระจายกันมากนะครับ ต้องอยู่ใกล้ๆกัน ทำไมไม่อยู่ใกล้ๆกัน ไถแนบขึ้นไปเลยพี่นาย
อันนี้ปลั๊กไก่อะใช้ได้ไหม
เนี่ย ใช้ได้ปักโรงเรียน จับหัวไว้มือหนึ่ง จับหัวไว้มือหนึ่ง ไถเผยเอาท้องแนบ เอาเวลาเราเผย เห็นไหม เหมือนเราไถเชื่อมฟันรองปกติที่เราฝึกมา ครึ่งหน้า เอาหน้าแนบก่อนแล้วค่อยเผย จับหัวเขาไว้ดิมือนึงทำให้มันถนัดเต็มไม้เต็มมือ สูงกว่านี้หน่อยพี่ไนท์ไถตรงขึ้นไปเลย เนี่ย ตรงขึ้นไป ไถให้มันเนียนอ่ะให้มันกลืน กับด้านบน ไม่ต้องไปกักไว้ว่าขอบมันต้องอยู่ตรงนี้แต่เราไถให้มันเนียนไปเลย เบอร์1สไลด์เนี่ยไถให้เนียน ที่กบไล่เบอร์0สไลด์แล้วก็ไล่เบอร์0สไลด์ไปให้จบเลย ไล่ไปให้จบแล้วมา 0.3 เชื่อม 0.3 เชื่อมเสร็จ ก็ไถเบอร์1สไลด์ฟันไปเชื่อมกับด้านบนตรงนี้ไถเบอร์2ก็เวลา ออกหน่วยนะครับเราตัดทรงนักเรียนก็จริงนะครับแต่ว่าเราสามารถฝึก ไล่เฟดและก็ ฝึก แกะลายได้นะครับได้เดี๋ยวเราค่อยมาไถเป็นทรงนักเรียนทีหลังก็ได้นะครับเราจะฝึกไล่เฟดกันก่อนแล้วก็ไถทรงนักเรียนทีหลังนะครับ ช่างสักลายเต็มตัวนะครับมาตัดในโรงเรียนอย่างนี้ก็นักเรียนเห็นก็เกือบร้องไห้นะครับไม่กล้าตัดด้วยนะครับ แค่เห็นช่างรอยสักเยอะก็น้ำตาจะไหลแล้วนะครับนั่งนิ่งเลยไม่กล้ากระดุกกระดิกเลย กลัวช่างกินตับ <laughs> เวลาไถด้านข้างนะครับสร้างกรอบทรงนักเรียนก็คือเราจะตะแคงหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับแล้วใช้ครึ่งหน้าด้านล่างแนบนะครับเนื่องจากรูปทรงกะโหลกศีรษะของคนเรานะครับก็จะเป็น จุดโค้งของศีรษะนะครับโค้งซ้ายกับขวาโค้งเข้าหากันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะปิดมุมด้านข้างนะครับ ผมด้านบนก็จะไม่โดนกินโดยการตั้งปัตเตอร์เลียนนะครับ เวลาสร้างกรอบทรงพี่จางไหนตะแคงยังไงทำให้ดูหน่อย ตะแคงปัตเตอร์เลียนนะครับปิดมุมด้านล่าง เนี่ย ใช้ครึ่งหน้าด้านล่างลากยาวมา ลากยาวมาตามรูปศีรษะนะครับ ผมด้านบนก็จะไม่โดนกินจะโดนกินเฉพาะด้านล่างนะครับก็จะได้กรอบทรงนักเรียนพอดี
เอาไปเฟสเลย
ทีนี้เราก็มาแต่งตรงไหนที่เนี่ย มันยังไม่กลมสวยนะครับเราก็มาแต่งเอารายละเอียดนิดหน่อย
ต้องข้างหลัง
สวัสดีครับ พี่ต้นนะ
ห้องน้ำ
อ๋อ ช่างทรายมาแล้วนะครับช่างทรายนี่ยังมีปัญหานะครับช่างทรายเนี่ยตัดสวยตัดได้แล้วแต่ว่าปัญหาก็คือ ไม่กล้าตัดลูกค้าจริงนะครับพอจะให้ตัดลูกค้าในร้านนะครับก็คือจะให้ตัดลูกค้าจริงกลัวเพราะว่าเขามีปมนะครับมีปมก็คือ ตอนสมัยตั้งแต่ที่ยังเรียนตัดผมใหม่ๆนะครับเรียนพื้นฐานมา แล้วก็ตอนนั้นคือกำลังไฟแรงเลยกำลังห้าวเลยแล้วไปตัดที่ร้านนะครับโดนลูกค้าประมาณว่า complain หรือว่าคอมเมนต์มานะครับก็โดนลูกค้าว่ามาครั้งหนึ่งทีนี้จากคนที่ไฟแรงมีความมั่นใจในตัวเองนะครับกลายเป็นคนประมาทไม่กล้าตัดลูกค้าจริง อันนี้ก็คือปัญหานะครับแต่เวลาออกหน่วยไม่มีปัญหาอะไรตัดได้ตัดสวย แต่เวลาตัดลูกค้าจริงที่ร้านไม่กล้าตัดนะครับ นี้ก็เดี๋ยวเราก็จะมาค่อยๆแก้ปัญหากันนะครับคือทำยังไงก็ได้ให้เขากล้าตัดลูกค้าจริงที่ร้านนะครับแต่ละคนก็มีร้านรอ standby แล้วนะครับคือที่ร้านเขาก็จะติดต่อมาเรื่อยๆนะครับคือถ้ามีผมก็ส่งไปให้ได้นะครับแต่ถ้าช่วงไหนที่ เรายังเรียนอยู่ยังไม่ได้ยังไม่จบเนี่ยยังจบงานเองไม่ได้ผมก็ยังไม่ให้ไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารอได้ก็จะรอก็ให้เขารอนะครับแต่ถ้าเขารีบก็ให้เขาหาช่างที่อื่นไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พี่ต้นนะครับพี่ต้นก็เก่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันจันทร์พี่กบไปอยู่ร้านพี่ต้นฝึกงาน ทรายก็ อยู่ที่ร้านผมไปก่อนนะครับอยู่ที่โรงเรียนไปก่อน เพราะว่าจะต้องทำให้เขากล้าตัดลูกค้าจริงให้ได้ก่อน พอกล้าตัดลูกค้าจริงก็จะปลดล็อกได้ปลดล็อกตัวเองได้นะครับ คนมีปม กลัวนะครับกลัวไม่ใช่ว่าตัวเองตัดไม่ได้นะแต่เพราะว่าตัวเองเพิ่ง ตอนนั้นเพิ่งจะเรียนพื้นฐานมาจบใหม่ๆเองแล้วก็ไปอยู่ร้านคือประสบการณ์ก็ยังไม่มียังไม่ได้รู้อะไรเยอะนะครับทำให้โดนลูกค้าว่าก็เลยกลัวมาตลอด <coughs> ฝังใจ ทีนี้พอ เราสอนจนเป็นจนตัดเก่งแล้วเนี่ย ก็เหลือแค่ประเด็นเดียวก็คือคลายปมในใจนะครับทำให้เขากล้าตัดลูกค้าจริงให้ได้ ทำยังไงกันดีอันนี้คือปัญหา ระดับชาติเลย <laughs> เวลาบอกให้ตัดลูกค้านะครับคนอื่นเขาก็จะโอ้แย่งกันตัด แต่ทรายนี่คือ ปลายเบี่ยงตลอดจะเดินไปหลบตรงนู้นตรงนี้บ้างนะครับ ใครมีวิธีอะไรดีๆก็ สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้ข้างล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่มีปมในใจแล้วแบบเกิดเป็นความกลัวนะครับไม่กล้าตัดลูกค้าจริงสักทีนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีแก้ปัญหานะครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยด้านล่างนะครับว่าจะทำยังไงดีทำให้เขากล้าตัดลูกค้าจริงสักทีนะครับตัดสวยนะครับไม่ใช่ตัดไม่สวยนะครับ แต่ไม่กล้าตัด เดี๋ยวเรามาดูหัวพี่กบไล่นะครับ ตรงนี้ดำ ดำยังไม่เกลี้ยงขอบด้านล่างยังชัดอยู่นะครับงั้นตรงนี้ใช้เบอร์0สไลด์ฟันมาเก็บได้เลย เนี่ยตรงที่เป็นขอบใช่ เนี่ยอย่างนี้ยังเป็นดำๆอยู่ ตรงดำๆตรงนี้เราใช้เบอร์1เก็บขยี้ ส่วนขอบด้านล่างใช้เบอร์0สไลด์เก็บ อันนี้ต้องไล่ใหม่นะครับไล่ใหม่ เนี่ยพี่กบมาดู ด้านล่างจะต้องไล่ ให้มันได้อย่างนี้ พี่เจี๊ยบหยุดก่อน เนี่ยเห็นไหม สีมันจะต้องประมาณนี้เวลาเราไล่ จะต้องกลมกลืน ไม่ใช่เป็นจุดด่างๆดำๆสีมันจะต้องกลืน มาดูช่างทรายนะครับช่างทราย แบตจะหมดแล้วทุกคน โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วนะครับถ่ายมาให้ดูประมาณนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ